สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมบ่าวต้อมนะครับ ขออนุญาตถ่ายผลงานของเจ้าก้องสยามให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เจ้าก้องสยามนะครับพี่น้อง เป็นควายเผือกนะครับ ของพี่วิทย์เมืองขอนแก่นนะครับพี่น้อง เป็นควายเผือกที่เขาใหญ่นะครับ เป็นลำโตที่หนาใช้ได้เลยนะครับพี่น้อง บ่าวต้อมเคยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับพี่น้อง บ่าวต้อมบอกว่าถ้าเกิดลูกของเจ้าก้องสยามคลอดนะครับ จะถ่ายให้พี่น้องเห็นนะครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวต้อมมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับคือเจ้าทองคำขาวสยามนะครับพี่น้อง เกิดจากแม่กำไลนะครับ ตอนนี้กำลังกินนมนะครับพี่น้อง ออกมานี่ผลงานน่าพอใจเลยนะครับ แม่กำไลกับเจ้าก้องสยามนะครับ แรกเกิดของเจ้าทองคำขาวนะครับ เกิดมานี่มีความสูงนะครับ ความยาวนะครับพี่น้อง ดอกเขานี่บ่ต้องห่วงนะครับ สมใจนะครับ สมใจบ่าวต้อมคักนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ไข่หำเป็นพวงดีๆ นะครับพี่น้อง นี่แหละอนาคตพ่อพันธุ์ควายเผือกนะครับ ของคอกของบ่าวต้อมนะครับ ภูมิใจนะครับพี่น้อง ภูมิใจอย่างคักเลยนะครับ ที่พัฒนาออกมาแล้ว เห็นผลแล้ว น่าพอใจนะครับ บ่าวต้อมเป็นนักพัฒนานะครับ เว้าได้เลยนะครับว่าเป็นนักพัฒนา บ่ได้เป็นคนที่ซื้อมาขายไปนะครับพี่น้อง เป็นคนที่พัฒนานะครับ บอกว่าขายก็คือขายนะครับ บอกว่าบ่ขายคือบ่ขายนะครับ อันนี้คือผลงานนะครับที่บ่าวต้อมตั้งใจนะครับ ใช้เวลาเป็นปีๆ นะครับพี่น้อง กว่าจะได้ลูกควายแต่ละโตนะครับ แม่กำไลเพิ่นเป็นควายที่ส่งลูกดีนะครับ ส่งลูกค่อนข้างจะไปเป็นควายใหญ่นะครับพี่น้อง นี่ดอกเขาเพิ่นบ่ต้องห่วงเลยนะครับ แม่กำไลเพิ่นเป็นควายที่อ่างใหญ่หนาลึกนะครับพี่น้อง โคนเขานี่ใหญ่นะครับ บวกกลับไปทางพ่อแล้วบ่ต้องห่วงเลยนะครับพี่น้อง แม่ควายที่ผมนำมาพัฒนานี่ก็จะเลือกเอาแม่พันธุ์ที่ค่อนข้างจะส่งลูกนะครับพี่น้อง ส่งลูกดีแน่นะครับ เว้าเรื่องความสูงนะครับ ความสูงก็อยากได้สูงอยู่ครับพี่น้อง แต่ควายสูงๆเพิ่นก็ค่อนข้างจะราคาแพงเนาะ ก็เลยหาควายที่แม่พันธุ์ส่งลูกดีๆ อ่างดีๆแน่นะครับ หนาๆลึกๆแน่นะครับ แต่แม่กำไลนี่ก็ความสูงก็บ่ขี้ร้ายนะครับ สูง 143 เซนนะครับพี่น้อง แต่แม่กำไลจะขาดเรื่องความยาวนะ จักหน้อยนะครับพี่น้อง แต่ผลงานออกมาได้ขนาดนี้ บ่าวต้อมภูมิใจและดีใจคักนะครับพี่น้อง ได้เป็นควายเผือกนะครับ ตัวแรกของคอกนะครับ แข้งขายาวนะครับพี่น้อง แข้งขายาวกระดูกดีๆนะครับ โคนเขานี่ใหญ่นะครับ ใหญ่ โตอ้ายเพิ่นนี่เนาะ เป็นลูกของหงษ์สยามนะครับ เกิดมาแข้งขาประมาณเดียวกันนะครับ ความสูงไล่เลี่ยกัน หน้าเขานะครับ โคนเขาดอกเขานี่ ตอนเกิดมาบ่ใหญ่ปานนี้นะครับพี่น้อง แต่ขนาดบ่ใหญ่ปานนี้ ตอนใหญ่มาเพิ่นยังใหญ่เลยนะครับ อันนี้คือใหญ่แต่น้อยนี่ บ่าวต้อมว่าน่าจะบ่พลาดนะครับ นี่นะครับ แม่เพิ่นนะครับ แม่กำไลนะครับ ให้ลูกโตที่ 3 นะครับพี่น้อง ให้ลูกผู้ทั้งเบิดเลยนะครับ แต่บ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง คือเฮาคาดหวังหยังหลายบ่ได้นะครับพี่น้อง คาดหวังว่าจะได้ตัวแม่ตัวนั้นตัวนี้ตัวงามนะครับ คาดหวังหลายบ่ได้นะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ คือแม่กำไลก็ส่งลูกตัวใหญ่อยู่นะครับ ส่งลูกไปทางควายใหญ่อยู่นะครับ ก็บ่น่าจะขายนะครับพี่น้อง บ่น่าจะขายนะครับ ก็จะเป็นแม่พันธุ์ที่บ่าวต้อมจะพัฒนาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง อาจจะท้องที่ 5 ที่ 6 นะครับ อาจจะได้ตัวแม่ให้จักตัวหนึ่ง ก็บอกบ่ถูกนะครับพี่น้อง แต่บางคนบอกว่าเป็นควายที่แพงแนวนะครับ พี่น้องบ่ค่อยอยากจะให้ลูกโตแม่นะครับ อันนี้บ่าวต้อมก็บ่รู้กันนะครับ แต่ก็จะเก็บไว้ก็ลองพัฒนาเบิ่งนะครับ เทียแม่กำไรเราใจดีให้ลูกตัวแม่นะครับ พี่น้อง ตัวนี้นี่อนาคตนี่บ่าวต้อมน่าจะลองปั้นเบิ่งนะครับ พี่น้องลองปั้นเบิ่งนะครับ อนาคตอาจจะได้ไปเดินเล่นในสนามนะครับ อาจจะไม่ได้คาดหวังกับรางวัลหรือการชัยชนะนะครับ การคาดหวังคือพัฒนาควายในคอกนะครับ ให้ได้ไปเดินสนามนำพี่นำน้องนะครับ พี่น้องกินนมอิ่มแล้วครับ กินนมอิ่มแล้ว อยากจะนอนแล้วนะครับ พี่น้อง แม่กำไรคลอดลูกออกมาได้ 5-6 มื้อนะครับ พี่น้องหุ่นร่างกายยังสมบูรณ์อยู่นะครับ พี่น้องไอฉีดหลังคลอดก็คือยาบำรุงนะครับ เข็มหนึ่งนะครับ พี่น้อง กระตุ้นนะครับ เรื่องความสมบูรณ์เรื่องน้ำนมนะครับ ให้ลูกนะครับ พี่น้องพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนนะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมบ่าวต้อมและแม่กำไลนะครับ เจ้าทองคำขาวสยามก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ